นานแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ คือไม่ได้มา ดูสีน้ำนะเธอ เธอดูดิ เธอจำได้ปะที่เรามาถ่ายคลิปกันอะ ตัวเองดู อันนี้ นะคะ ดูน้ำดิ สวยปะ เนาะ เป็นแบบมองไกลๆนะเหมือนสีครามนะ อุ้ยสวยอะเพื่อน สวยมากอะเนาะ นะคะ ไม่รู้ตัวเองจำได้หรือเปล่านะ ที่เรามาถ่ายคลิปด้วยกันอะนะคะ ดูสิ มันสวยมากเลยนะ ตอนนี้นะ แบบว่าน้ำนะคะ สวยมากนะคะ ที่นี่นะคะ ห้วยโทงนะคะ อำเภอวานรนิวาสนะคะ จังหวัดสกลนครนะคะ ประเทศไทยนะคะ นะคะ บ้านหนูเองเลยนะ สวยไหม ตัวเองสวยปะ สวยเนาะ ดูสิ โคตรสวยเลยอะ นะ นะคะ นี่แหละผู้สาวคุ้มวัดนะคะ วัดโพ วัดโพนะคะ นี่ความฝันของหนู หนูก็ยังอยากทำตามความฝันอยู่เหมือนเดิมนะคะ แบบว่า ตรงนี้เนาะที่เคยมาพูดกับแฟนเนาะ นะคะ ว่าอยากจะทำเป็น เขาเรียกอะไรอะ ที่หนูบอก อะไรนะที่หนูบอกอะ หนูจำไม่ได้ละ อะไรนะ เหมือนแพ แล้วก็มีแบบบานาน่าโบ๊ทอะไรอย่างงี้เนาะ เนี่ย นี่แหละ นะคะ อยู่ที่นี่นะคะ นะคะ ถามว่า ทุกคนถามว่า เฮ้ย ประเทศไทยคือที่ไหน อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม ประเทศไทยก็คือไทยแลนด์นี่แหละค่ะ นะคะ นะคะ บ้านหนูนี่แหละค่ะ นะคะ บ้านอยู่หลังวัดโพธิ์นะคะ แล้วก็จุดตรงนู้นนะคะ มันจะเป็นป่ากระโถนเนาะ นะคะ มันจะเป็นจุดท่องเที่ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะขยับไปอีกนะ อ่ะ ตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะเป็นป่ากระโถนเนาะ ที่เราเคยมาถ่ายไว้ใช่ไหมล่ะ แล้วก็จะมีแบบว่าช่วงเทศกาล เขาเรียกอะไรอะ ช่วงสงกรานต์ใช่ไหมเนาะ สงกรานต์อะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้นะจะแบบเยอะมากอะไรเงี้ย คนจะมาขายของอะไรก็เล่นนงเล่นน้ำกันตรงนี้นะคะ นะคะ เนี่ย แล้วทีนี้อีกฝั่งหนึ่งนะ เราก็เลยแบบว่า เออเนาะ อยากจะทำแบบเป็นแพอะไรอย่างเงี้ย อยู่ด้านฝั่งนี้นะคะ นะคะ อยู่ด้านฝั่งนี้ อยากจะทำเป็นแพเนาะ ก็มีบานาน่าโบ๊ทอะไร ตอนช่วงนี้นะคะ แบบว่า เออเนี่ย ดูระบบน้ำนะคะ เป็นสีฟ้าเลย ตัวเองดูนะ ดู เห็นไหม เป็นสีฟ้าเลยนะ นะ นี่คือสวยมากนะ นะคะ นะ แล้วก็อยู่อีกฝั่งด้านนู้นนะ มันก็จะ ฝั่งด้านนู้นก็แบบยังไงอะ มันคนแบบมันจะเป็นน้ำแบบมันจะไม่ลึกมากอะไรอย่างเงี้ยนะ อยู่ฝั่งนู้นนะน้ำมันก็จะไม่ลึกมาก แต่ไม่รู้ว่าจะไอ้นี่ได้หรือเปล่า แต่ก็อยากทำอะนะ อุ๊ยมีคนมาดำน้ำด้วยอะดูสิ เลิศอะเห็นปะตัวเองเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวเขาซูมให้ดู เห็นปะ ไอเราก็เอ๊ะไอ้นี่ตัวเออเห็นปะ <laughs> นะดูนะ โอเคเนาะเดี๋ยวเขาไปถ่ายฝั่งนู้นให้ด้วย พี่เขาทำอะไรกันอะ เขาเรียกอะไรอะพี่ดำก็มาดูอะไรอะมาดูปะการัง